สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชาการแปรรูปอาหาร ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับกระบวนการแปรรูปอาหารค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับดร.ลลิตา สิริวัฒนานนท์ อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับกรรมวิธีการแปรรูปโดยใช้เอนไซม์ในอาหารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะ การใช้เอนไซม์ในอาหารเนี่ยมีการใช้ในภาคอุตสาหกรรมไหมคะ แล้วถ้ามีเนี่ยอยากให้อาจารย์ช่วยยกตัวอย่าง เพราะเมื่อกี้อาจารย์ยกตัวอย่างในภาคครัวเรือนปกติแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะ นำมาใช้เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต หรือวัตถุดิบที่เป็นของเหลือทางการเกษตรนะคะทำให้เกษตรกรเนี่ยใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ จริงๆเอนไซม์ตัวนี้นำมาใช้ในภาคอุตสาหกรรมเยอะมากนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ
ที่เน้นการเพิ่มมูลค่า
ค่ะ
ให้กับผลิตภัณฑ์นะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นอย่างที่บอกก็คือสินค้าเกษตรหรือแม้กระทั่ง ผลิตผลเกษตรที่เหลือใช้เหลือเราไม่เรียกว่าเหลือใช้ดีกว่าเรียกว่าเหลือจากการบริโภคสดหรือจากการขายก็ถ้าเป็นพวกผักผลไม้ก็จะเหลือเยอะมากใช่ไหมคะอย่างที่เราเห็นขายตามท้องตลาด
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าฤดูกาลไหนที่ มีสินค้าออกมาเยอะๆก็จะขายไม่หมดก็จะเหลือทิ้งก็
ใช่ค่ะ
มีอุตสาหกรรมที่จะนำวัตถุดิบเหล่านี้มาแปรรูปหรือเพิ่มมูลค่าโดยการใช้เอนไซม์เข้าไปมีส่วนช่วยตัวนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นในอุตสาหกรรมการผลิตเบียร์ไวน์หรืออุตสาหกรรมแอลกอฮอล์ที่หลายๆคนชอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ในส่วนของตรงนี้ก็คือเวลาเรา ผลิตเบียร์หรือไวน์ต่างๆมันต้องมีกระบวนการหมัก
ใช่ค่ะ
ซึ่งวัตถุดิบเริ่มต้นก็ไม่เหมือนกันนะคะในส่วนของไวน์เนี่ยก็
ผลไม้
จะใช้ผลไม้จริงๆคำว่าไวน์เองเนี่ยอันนี้แบบอาจจะเป็นความรู้เพิ่มเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ไวน์เนี่ยจะใช้เรียก องุ่น
อืม
ก็คือเรียก ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการหมักองุ่นก็คือเราเรียกว่าไวน์แต่ไวน์เนี่ยองุ่นเนี่ยปลูกในบ้านเราเนี่ยอาจจะปลูกไม่ค่อยได้เพราะว่าเป็นเขตร้อนองุ่นก็จะชอบที่สูงชอบอากาศเย็นๆแล้วก็ในการผลิตไวน์เนี่ยก็จะต้องใช้
อืม
พื้นที่สถานที่หมักที่ควบคุมอุณหภูมิเนื่องจากว่ามันชอบอากาศอุณหภูมิต่ำนะคะ
ค่ะ
ซึ่งบ้านเราเนี่ย เอาองุ่นตัวนี้มาผลิตเนี่ยรสชาติก็ไม่เหมือนกับที่ผลิตในต่างประเทศโดยเฉพาะในยุโรปใช่ไหมคะแต่ก็มีการผลิตเนื่องจากว่าวัตถุดิบมันเหลือ
ต่างประเทศอืม ค่ะ
แล้วก็นอกจากว่าองุ่นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีวัตถุดิบหรืออย่างผลไม้อื่นๆในบ้านเราที่มีความหลากหลายแล้วก็เหลือจากการขายแล้วก็บริโภคก็เอาตัวนี้นำมาทำมาหมักคือนำกระบวนการเหมือนหมักไวน์มาหมักแล้วก็ใช้เชื้อจุลินทรีย์เดียวกับที่หมักไวน์
อืม อือฮึ
แต่ผลิตภัณฑ์ที่ได้เนี่ยเราจะไม่สามารถเรียกว่าไวน์อย่างเดียว
วาย อืม
เราจะต้องเติมชื่อของผลไม้เหล่านั้นลงไปอย่างเช่นไวน์สับปะรด
อ่า อ
ก็คือหืมักจากสับปะรด
ม อือฮึ
ไวน์กล้วยหมักจากกล้วยอะไรอย่างเงี้ยคือจะต้องมีชื่อของผลไม้หรือวัตถุดิบนั้นๆเติมเข้าไป
อืม อืม
เราไม่สามารถเรียกไวน์เฉยๆได้เพราะถ้าไวน์เฉยๆเนี่ยจะต้องหมายความว่าหมักจากองุ่นนะคะซึ่งในอุตสาหกรรมผลิตแอลกอฮอล์หรือผลิตไวน์เองหรือแม้กระทั่งเบียร์เองเนี่ยเราเติมเอนไซม์เข้าไปโดยเฉพาะปาเปนก็มีการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมหมักเบียร์หมักไวน์เยอะมากนะคะเนื่องจากว่าเอนไซม์ตัวนี้
ค่ะ องุ่น ค่ะ ค่ะ
มันทำหน้าที่ย่อยโปรตีน มันจะช่วยให้เวลามันย่อย วัตถุดิบหรือผลิตผลของเราทางการเกษตรของเราแล้วเนี่ยผักผลไม้เราแล้วเนี่ยมันจะให้สารที่ไม่ขุด ก็คือพอมันช่วยหมักเสร็จเนี่ยมันก็จะมีเนื้อของผักผลไม้เหล่านั้นเนี่ยหลุดออกมามากขึ้น
ยังไงคะ อืม
แล้วก็ช่วยตัวเอนไซม์ปาเปนตัวนี้จะไปช่วย ไม่ให้ ผนังเซลล์ ที่มันยึดตัวกันเนี่ยค่ะ
ของผลไม้นั่นเหรอคะ
มันของผลไม้อะค่ะปกติก็คือผักผลไม้หรือในเซลล์ในสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตต่างๆเนี่ยมันก็จะเกาะกันด้วยพันธะอะไรต่างๆอย่างที่เราเคยเรียนมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วเวลาเราไปหมักเนี่ยถ้าไม่มีตัวช่วยเนี่ยมันต้องใช้เวลานานที่เซลล์เหล่านี้จะหลุดออกจากกันก็เลยมีการเติมเอนไซม์เข้าไปช่วยในกระบวนการหมักก็เพื่อช่วยให้โครงสร้างเนี่ยหลุดออกจากกันง่ายนะคะแล้วก็ได้เนื้อสัมผัสได้เนื้อของวัตถุดิบมากขึ้นแล้วก็
จะหลุดออกจากกันอืม อืม อืม
สารละลายหรือว่าน้ำที่ได้เนี่ยมันจะไม่ขุ่น นะคะอันนี้ก็คือเป็นตัวช่วยเพราะว่าบางทีในอุตสาหกรรมการผลิตไวน์หรือแม้กระทั่งเบียร์เองเนี่ย
อืม
เวลาเราซื้อหรือว่าคนที่เคยดื่มก็จะสังเกตว่า เราจะไม่เห็นเป็น เนื้อหรือเป็นเม็ดๆของวัตถุดิบปนอยู่ไม่เหมือนกับน้ำผลไม้
อือฮึ อ่าใช่ค่ะ
นะคะน้ำผลไม้เวลาตั้งทิ้งไว้แยกชั้นเราจะสังเกตว่า
มีเนื้อ
ตัวมีการตกตะกอนมีเนื้อตกอยู่ด้านล่างนะคะแต่ในอุตสาหกรรมการผลิตแอลกอฮอล์เนี่ยถ้ามีเนื้อตกอยู่เนี่ยถือว่าไม่ผ่านคุณภาพไม่ได้นะคะนอกเหนือจากอุตสาหกรรมผลิตแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยใน
อืม
การผลิตอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์ก็นำมาใช้อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกก็คือว่าเอนไซม์เนี่ยช่วยย่อยโปรตีนทำให้เนื้อสัตว์มีลักษณะนุ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในอุตสาหกรรมการแปรรูปเนื้อสัตว์เนี่ยส่วนมากจะเป็นการแปรรูปที่เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์อบแห้งหรือดึงน้ำออกบางส่วนเพื่อที่จะให้เนื้อสัตว์เนี่ยสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานแล้วก็ขายได้นะคะหรือแม้กระทั่ง
อ๋อ
อุตสาหกรรมการผลิตไส้กรอก
ใช้เอนไซม์เหมือนกันเหรอคะ
แหนมกุนเชียงมีการนำเอนไซม์เข้าไปใช้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเวลาเราเอาไปบริโภคแล้วเนี่ย
อืม
มันจะทำให้เนื้อสัมผัสนุ่มมากขึ้นนะคะนอกเหนือจากอุตสาหกรรมเนื้อสัตว์แล้วอุตสาหกรรมยาก็มีการเอาไปผลิตนะคะอย่างเช่น
อืม ค่ะ
ในส่วนของปาเปนเนี่ยก็จะมี คุณสมบัติที่ช่วยอย่างเช่นช่วยรักษาแผลที่ติดเชื้อ
อืม
ได้นะคะซึ่งลักษณะของอุตสาหกรรมยาหรืออุตสาหกรรมทางการแพทย์เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงยาที่ทานเข้าไปอย่างเดียวอาจจะหมายถึงยาหรือว่าแผ่นปิด
อืม
หรือ ลักษณะของผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆที่แปะลงบนผิวหนังเราช่วย รักษาอาการอักเสบหรืออาการติดเชื้อจากเชื้อราพวกนี้ก็ได้นะคะนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีในส่วนของอุตสาหกรรมการทอผ้าการย้อมผ้าที่มีการเอาเอนไซม์เข้าไปใช้ประโยชน์ด้วยค่ะ
วันนี้เราก็ได้รับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับกรรมวิธีการแปรรูปโดยใช้เอนไซม์ในอาหารเป็นอย่างมากเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณดร.ลลิตาสิริวัฒนานนท์เป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต สวัสดีค่ะ